ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดตัวแฟน ถูกแหกอก เปิดชีวิตที่ลอนดอน มิลลิ ดนุภา ถูกถล่มเพราะมีแฟน เปิดตัวชายคนนี้ต้องถูกหญิงทั้งโลกแหกอก ชีวิตที่ลอนดอน มิลลิ ดนุภา ถูกยกเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ ที่ใหญ่คับโลก ร้องเพลงพยางค์เดียว คนต้องรู้จัก เถียงกันสนั่น ชิปเปอร์จิ้น มิลลิ เป็นแฟนกับแจ็คสันหวัง หลังนักร้องสาวไลฟ์สด เผยถ้ามีแฟนเป็นคนที่ไม่คาดฝันจะว่าหนูไหม จนแฟนคลับแจ็คสันไม่พอใจ วอนมิลลิขอโทษ เพราะทำคนเข้าใจผิด ด้านแฟนเพลงมิลลิโต้ เจ้าตัวไม่เคยเอ่ยชื่อใคร ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อน มิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับเป็นปกติ โดยในระหว่างที่พูดคุย มิลลิได้ไปสะดุดตากับคอมเมนต์หนึ่งที่ถามเข้ามาว่า เมื่อไหร่จะลงสตอรี่รัวๆ ว่ามีแฟน เรียกได้ว่าทำเอาสาวมิลลิหลุดขำ พร้อมกับถามไปว่าทำไมทุกคนอยากให้หนูมีแฟน ก่อนจะเผยความในใจเพิ่มเติม เอาจริงๆ ต้องขอบคุณทุกคน เพราะรู้สึกว่าหนูอะถ้าสมมุติหนูมีแฟนจริงๆ มันเปิดได้ นึกออกปะ แต่สมมุติถ้าเป็นคนที่ไม่คาดฝันนะ สมมุติถ้ามันเป็นคนที่ทุกคนแบบถามจริง อะไรอย่างนี้ นึกออกปะ แล้วแม่จะด่าหนูไหม สมมติว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ แม่จะเกลียดหนูป่ะ กลัวนะเนี่ย กลัวโดนด่านะเนี่ย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เดากันอย่างคึกคัก เพราะหลายคนสงสัยว่าหนุ่มที่มิลลิหมายถึงนั้นคือใคร ด้านชิปเปอร์หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นสนับสนุน พร้อมคาดเดาว่าสาวมิลลิหมายถึงแจ็คสันหวังจาก ก็อตเซเว่น ที่เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้ง จนกลายเป็นข่าวซุบซิบว่ามิลลิกับแจ็คสันอาจกำลังเดทกันแบบลับๆ เนื่องจากแฟนคลับบางส่วนบอกว่าแจ็คสันมีสเปคสาวคมเข้มแบบมิลลิ แต่หลังจากที่ฟินกันมาได้ไม่นาน ก็เกิดประเด็นดราม่าร้อน เมื่อแฟนคลับแจ็คสันบางส่วนไม่พอใจอยากให้นักร้องสาวออกมาขอโทษ เพราะทำให้คนเข้าใจผิด โดยมีแฟนคลับรายหนึ่งได้ทวิตข้อความว่า คนที่ออกมาไลฟ์แล้ว พูดให้คนเข้าใจว่าคบกับพี่แจ็คอยู่ ถ้าไม่จริงต้องออกมาพูดนะคะ อย่าปล่อยเบอร์ เพราะว่าพี่แจ็คให้สัมภาษณ์กับวูดดี้ว่าไม่ได้คบกับใครอยู่ ทว่างานนี้แฟนคลับมิลลิหรือนวยก็ไม่อยู่เฉย ออกมาปกป้องศิลปินของตัวเอง ด้วยการโต้กลับว่าสาวมิลลิไม่เคยเอ่ยชื่อใคร ซึ่งคนที่มิลลิพูดถึงอาจเป็นใครสัญชาติไหนก็ได้ สรุปมิลลิไม่ได้พูดถึงแจ็คสันเลย แต่สื่อเอาไปโยงมั่ว แฟนคลับแจ็คสันบางส่วน ร้อนรนออกมาปกป้อง มิลลิรับจบ เลิศไปดูมา หน่วยไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะ ทำไมโยงกันไปเองอะ แค่บอกว่าถ้าเป็นคนที่ทุกคนไม่คาดคิด ไม่คาดคิดคือจะต้องมีแจ็คสันคนเดียวเหรอ โลกใบนี้อะไรที่ไม่ชัด จะไปตั้งแง่ โทษเขาก่อนได้ไงสาว ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลย มิลลิยังไม่ทันพูดเลยป่ะ ว่าคบกับแจ็คสัน คิดเอง เออเองกันทั้งนั้น แล้วมาเรียกร้องให้เขาออกมาพูดอะไร เรียกว่าจะจริงหรือเปล่า ต้องจับตาดูกันต่อไป เพราะเรื่องแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่เชื่อเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับของน้องจริงๆ จะต้องสนับสนุนน้องในทุกๆเรื่อง เพราะเธอเป็นเด็กที่เก่งและมากความสามารถจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ